คุณผู้ชมคะกับคลิปนี้ ข่าวสารในวันนี้เป็นเรื่องราวของหมอลำเช่นเคย และวันนี้ เป็นประเด็นดราม่าที่วันนี้ร้อนแรงในโซเชียลพอสมควรในเรื่องของการไม่เคารพศิลปินบนเวที ถามว่าทำไมต้องใช้คำพูดว่าไม่เคารพ เพราะ มีกระแสและประเด็นตีแผ่ออกมาว่าทำไมการให้ทิปให้รางวัลจะต้องมีการกระชากการดึงการกอดศิลปิน แล้ววันนี้ การวิเคราะห์ข่าวสารในเรื่องนี้ที่มีประเด็นร้อนแรงในเรื่องของน้องขออภัยค่ะน้องเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์ ไปแสดงสถานที่แห่งหนึ่งแล้วก็มีดราม่าในเรื่องของการจะให้ทิปให้รางวัลแล้วก็มีการดึงแขนน้องแล้วน้องก็กระชากแขนกลับ แล้วมันก็ดันมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่น้องขึงตาเข้าใส่ FC คนนั้น มันเลยกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงพอสมควร หลายสำนักข่าว ให้ข่าวให้ข้อมูล คล้ายคลึงกันพอสมควรแต่ส่วนตัวแอดจะมองเป็นสองแง่เหมือนเดิม ทั้งในส่วนของ FC แล้วก็ทั้งในส่วนของศิลปินคุณผู้ชมคะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบนเวทีระเบียบวาทศิลป์ถามว่ารุนแรงไหมมันไม่ได้รุนแรงอะไร แต่สิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยนั่นก็คือการดึงมือศิลปินการจับมือการสัมผัสอะไรที่รุนแรงส่วนคลิปที่เราเห็นนั้นและข่าวนี้แอดขออนุญาตไม่ได้เอาคลิปมาให้ไม่ให้ลงนะคะเพราะว่าเราก็จะเลี่ยงในเรื่องของการผิดกฎ การดูดคลิปอะไรบ้างเราให้เกียรติในส่วนของเจ้าของคลิปนะคะคือให้รางวัลอาจจะชื่นชอบก็จริงแต่ มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องมีการ กระชากไม่ต้อง มีการถึงขั้นรุนแรงถึงดึงให้ไปนั่งลงลักษณะอย่างนั้นน่ะคือประเด็นคลิปแรกที่มันมีก็คือบิวจิตใช่ไหมคุณบิวจิตจากประถมบันเทิงศิลป์อ่ะอันนั้นก็คือแอดก็ได้หยิบยกไปแล้วว่า FC เขาคงจะรักมากแล้วเขาคงไม่มีโอกาสที่ได้เจอบิวแบบตัวประชิดแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่า โอ้โหฉันเจอบิวจิตแล้วฉันมีความว่าฉันชอบนางมากฉันรักฉันใคร่ฉันขอกอดหน่อยเถอะ แล้วมาคลิปนี้อีก ก็น้องโต้หยองอีก น้องโต้หยองมองแล้วปุ๊บเขากำลังจะดึงแขนทีนี้น้องโต้หยองก็สะบัดแล้วก็ลุกขึ้นยืนอาจจะผิดพลาดตรงนิดนึงที่แบบว่าลุกขึ้นยืนปุ๊บแล้วก็ขึงตาใส่ FC คนนั้นมันเลยกลายเป็นประเด็นที่กลุ่มบรรดา FC บางท่านบางกลุ่มเขาไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้ของศิลปิน แต่ทุกสิ่งอย่างมันล้วนแล้วแต่มีเหตุผลของมันนะคะคุณผู้ชม ถ้าจะให้แอดมาพูดในมุมมองของศิลปินก็คือเขาก็ต้องมีการ save ในตัวเอง ถามว่าพฤติกรรมอย่างนี้มันผิดเลยไหม มันน่าเกลียดไหม ไม่ ส่วนหนึ่งเขาก็ต้องป้องกันตัวเขาเองอยู่แล้ว เพราะมันพูดถึงจริงๆ ถ้าสมมติว่าดึงเขาแล้วเขาไม่ได้ตั้งหลักเขาสามารถตกเวทีได้ นั่นก็คืออันตรายกับสิ่งที่เขาเจอ นี่แหละ มันเลยกลายเป็นการถกเถียงกันเลยว่าคิดว่าดังหรอ ถึงได้ทำแบบนี้ คุณก็ดังเฉพาะแต่ในวงของคุณหรือเปล่า หรือคนที่ support คุณ แต่อีกมุมนึงก็เข้าอกเข้าใจ FC ประมาณว่าเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบมีเจตนาที่จะทำร้ายหรือต้องการที่จะดึงอะไรขนาดนั้น อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่พอจับแขนปุ๊บแล้วน้องสะบัดขึ้นพอดี มันก็เลยเป็นมุมกล้อง อันนี้แอดพูดในมุมมองของแอดนะคะ และส่วนที่ศิลปินโดนกระทำมาโดยตลอด อย่างที่เขาโพสต์กัน นั่นก็คือจับมือดึงมือบ้างหยิกบ้าง เวลาให้เงิน อันนี้มันก็เป็นเสียงที่เล่ากันมาแบบต่อๆ แล้วก็โพสต์กันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ในส่วนของความคิดเห็นของกูรูในเรื่องของหมอลำหน้าเวที วันนี้เช่นเคยขอยกตัวอย่างของพี่สัญชัย ซึ่งแอดเองก็ชื่นชอบในความคิดของพี่สัญชัย คือถ้าชอบก็คือชอบ ถ้าติก็คือติแบบเป๊ะๆตรงๆ ชอบมากผู้ชายคนนี้เวลาวิเคราะห์ คือวิเคราะห์ขาดจริงๆ สำหรับพี่สัญชัย ขออนุญาตนะคะ โดยพี่สัญชัยก็ให้ข้อความประมาณว่าเดี๋ยวแอดจะสรุปใจความนะคะว่า คือชาวเน็ตก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร คือมาดราม่า แต่เคสนี้ขอลำเอียงแบบไม่สนสี่สนสิบ ขออยู่ในทีมของตย.จุด แต่อย่างว่าถือเป็นกรณีศึกษาของศิลปินคนอื่นๆด้วย ต้องบอกว่ากรณีนี้จะใช้คำว่า แฮชแท็ก ไม่ถูก ก็ไม่ได้ขนาดนั้น ต้องบอกว่าน้องทำ แฮชแท็ก ไม่เหมาะสมจะดีกว่า น้องต้องจัดการกับอารมณ์ จัดการกับสถานการณ์ จัดการกับปัญหาได้ดีกว่านี้ มีคนทำพฤติกรรมแย่ๆ เราไม่จำเป็นต้องแย่ตามเขาเนาะ เรื่องกระแสตกรับรองไม่ตกหรอกล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะ FC ทุกคนเข้าใจเหตุการณ์ ส่วนคนนอกก็ โนสนโนแคร์ไปเลย อย่าไปซีเรียส แต่ก็นะวงการหมอลำอาจจะไม่กระทบ แต่ถ้าน้องจะโตไปในหลายๆเส้นทาง อย่าลืมว่าผู้จัดหนังผู้จัดละคร หรือพรีเซนเตอร์สินค้าต่างๆ เขาจะละเอียดละอ่อนมาก จะไม่เหมือนเจ้าภาพหมอลำ เขาอาจจะพิจารณาไตร่ตรองรอบด้าน ภาพลักษณ์คือสิ่งสำคัญของวงการบันเทิง สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้น้องเสียโอกาสได้ FC ที่ดี ก็ควรรักน้องให้ถูกทาง รักกันเตือนกัน support กัน เชื่อเถอะ ด้วยความจริงใจ ความน่ารัก ความซื่อของน้อง คำว่าขอโทษบวกกับยกมือไหว้ มันจะมีแต่ได้กับได้ครับ เชื่อสช.จุด คือส่วนตัวแอดเอง แอดถึงได้บอกไงว่า มุมมองหลายๆมุมมอง อันนี้ยกมุมมองของนักวิเคราะห์ในเรื่องของวงการผู้ที่มีประสบการณ์กูรูเลย เขาก็ได้ เตือนนั่นแหละ เตือนในศิลปินด้วยว่าควบคุมอารมณ์ หนึ่งละนะทางด้านศิลปินจะต้องมีการควบคุมอารมณ์ ถึงจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นก็ช่าง อย่างที่เห็นผลมันปรากฏมาว่าทุกคนมันก็มาโจมตีศิลปินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าศิลปินเก็บอารมณ์ได้ดีที่สุด ผลลัพธ์มันจะออกมายังไงคุณก็ได้รับไปเต็มๆ ผลดีมันจะปรากฏมาลักษณะเช่นไหน คุณก็ได้รับไปเต็มๆเช่นกัน คุณผู้ชมคะสำหรับดราม่าของน้องเต้าหยองบนเวที ระเบียบวาทศิลป์ของงานงานหนึ่ง แอดขอสรุปจบเลยว่า ครั้งหน้า FC ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการดึงการกระชาก ส่วนตัวศิลปินเองก็ขอให้ควบคุมอารมณ์ ยิ้มสู้ขอโทษครับ ผลดีก็จะอยู่ที่ตัวเรา เราทำยังไง ผลตอบกลับมันก็ จะกลับมาหาเราเท่าเท่ากับสิ่งที่ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะคลิปนี้ดราม่านี้ถือว่า สรุปจบไม่มีอะไร อยู่ที่ คนสองฝั่งค่อยๆคุยกันทั้งศิลปินแล้วก็ FC แล้วก็ขอร้องอย่างเดียวคือไม่ต้องมีการโจมตีอะไรกันแล้ว เอาละค่ะขอสรุปจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า